ลบกันกับ mg ส่วนด้วย c เราอยากทราบแค่ v นะครับเราไม่อยากทราบ c ก็จะได้ เราก็จะจากคูณนะครับเราก็ย้ายข้างเข้ามาหาร พจน์นี้ อืม คูณอยู่กับ v ส่วน m ลบกันอยู่กับ mg ส่วน c นะครับ จะสังเกตเห็นว่า จะสามารถตัดได้ครับ ตัดตัด เหลือ v ศูนย์ คูณกันกับ ลบ mg เสร็จแล้วครับ ครับผมจากคำตอบข้อหกนะครับเราจะทราบได้ว่า แรงต้านอากาศนะครับมี ความแปรผันตรงกับ ความเร็วนะครับถ้าแรงต้านอากาศมากนะครับความเร็วของเราก็จะเป็นศูนย์นะครับ แล้วเราก็จะมาดูข้อต่อไปเลยครับ ข้อที่สี่ครับผม ครับผมข้อที่สี่ของเรานะครับ เราก็เขาบอกบอกว่า ให้ใช้กฎข้อที่สองของนิวตันนะครับอธิบายการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิตินะครับ สูตร กฎหากินเลยครับซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ อธิบายการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิตินะครับ A ของเรามีค่าเท่ากับ ส่วน M นะครับ เมื่อ A มีค่าเท่ากับ การเปลี่ยนแปลงความเร็ว ต่อหนึ่งหน่วยเวลานะครับ ย้ายข้าง นะครับ เมื่อเริ่ม ต้นเคลื่อนที่ด้วย v นะครับ A D T อินทิเกรต หาความเร็ว จาก v ศูนย์ถึง v จาก t ศูนย์ถึง t นะครับ ตอนนี้อินทิเกรตได้ v ลบ v ศูนย์ ตรงนี้ ตัวนี้ เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อไปนะครับ จากสมการที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้เท่ากับ v บวก v ศูนย์ เมื่อ v ของเราคือ การเปลี่ยนแปลงระยะทาง ต่อหนึ่งหน่วยเวลา เหมือนเดิมนะครับ ย้ายข้าง หาระยะทางครับ dx x ศูนย์ถึง x ย้าย t ย้าย dt ขึ้นมา จาก ศูนย์ถึง t นะครับ อินทิเกรตพจน์นี้ ก็จะได้ x ลบ x ศูนย์ อินทิเกรตพจน์นี้ take integrate เข้าไปแต่ละพจน์นะครับ take integrate เข้าไปก็จะได้ หนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง บวกกับ v ศูนย์ คูณกันกับ t นะครับ ทีนี้ จาก จากสมการที่หนึ่งนะครับจากสมการที่หนึ่ง คือตัวนี้นะครับ เราก็จะสามารถแปลงได้อีก อย่างหนึ่งได้คือ p เท่ากับ v ลบ v ศูนย์ส่วน a นะครับครับผมจากสมการที่หนึ่งนะครับเราก็สามารถเขียนใหม่ได้ เป็นตัวนี้นะครับ เราจะเอาสมการที่หนึ่งที่เขียนใหม่ มาแทนใน สมการที่สอง ซึ่งสมการที่สองเราก็ เห็นว่า x ลบ x ศูนย์เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง a v ลบ v ศูนย์ a บวกกันกับ v ลบ v ศูนย์ ส่วน a นะครับ แทนค่าธรรมดา นะครับตัวนี้เราจะดึง a ลงมา จากคูณย้ายลงมาเป็นหาร จะเป็น สอง เอ นะครับ ตัวนี้สองพจน์นี้สองเทอมนี้มีส่วนเหมือนกันก็คือ a นะครับ สามารถ ทำได้เช่นนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นเอกลักษณ์กำลังสองนะครับเราก็จะสามารถเขียนได้คือ หน้า ยกกำลังสอง ลบ สองหน้า หลัง บวก หลังกำลังสอง บวกกันกับพจน์นี้ สอง v v คูณด้วย v ศูนย์ลบด้วยสอง v ศูนย์กำลังสอง นะครับ ตรงนี้ ลบ ตัวนี้ เทอมนี้ตัดกับเทอมนี้ เทอมนี้ตัดกับเทอมนี้มันก็จะเหลือ v กำลังสองลบ v ศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น สอง เอ ถึงก็ดึงออกมา นี่ก็คือ กฎข้อที่สองของนิวตันนะครับจะสามารถพิสูจน์ออกมาได้ ในลักษณะนี้ ครับผมจะเห็นได้ว่านะครับกฎข้อที่สองของนิวตันนี่สามารถหากินได้ ทุก มิติเลยครับไม่ว่าเป็นมิติหนึ่งมิติที่สองมิติที่สาม นะครับผม ก็ ค่าของคนนะครับอยู่ที่ผลของงานขอบคุณครับ